ถ้าพูดถึงแบรนด์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้ก็ต้องยกให้กับ iPASON แบรนด์คอมพิวเตอร์จากแดนมังกรนะครับที่เปิดตัวสินค้ามาแต่ละทีเนี่ยต้องตลาดแตกจากสินค้าที่ได้สเปคมาแบบจัดเต็ม แต่ราคาเรียกได้ว่าเข้าถึงง่ายสวนทางกับสเปคเลยครับ ซึ่งเราก็จะหยิบตัวนี้มาแนะนำนะครับเป็นกระแสและขาดตลาดมากๆอย่างเจ้า iPASON E สองเจ็ดสองแปด U Z นะครับจอคอมพิวเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่ให้ความละเอียดสูงระดับ โฟร์ เค จอพาแนล ไอ พี เอส อัตรา refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับค่าสี sRGB ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นสเปคแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็น่าจะหลักหมื่นแน่ๆ แต่แบรนด์นี้ครับราคาอยู่แค่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ส่วนตัวนี้ใช้งานดีขนาดไหนเดี๋ยวไปชมรีวิวกันดูครับ มาดูด้านดีไซน์กันก่อนเลยครับ ก็ตัวนี้จะเป็นจอคอมขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่หน้าตาเรียบๆ อาจจะไม่ได้ดูหวือหวามาก วัสดุที่ใช้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ โดยจะมีสกรีนโลโก้ iPASON สีเทาอยู่ที่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ และตัวฐานจอเขาจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมให้ความมั่นคงแข็งแรงดี ที่เจ๋งเลยครับก็คือตัวขาจอเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับเก็บสายจอไว้ที่ด้านหลัง ทำให้เมื่อมองออกมาเนี่ยจะไม่เห็นสายไฟรกเกะกะตาเลยครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็รองรับการใช้งาน VESA Mount ขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย มิล สามารถเอาไปต่อยึดจอกับขาตั้ง standard ทั่วไปได้ น่าจะถูกใจสายจัดโต๊ะคอมไม่น้อยครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ ก็รวมกับขาตั้งด้วยจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัมครับ ในส่วนของปุ่มควบคุมตัวจอเนี่ยจะอยู่ที่ใต้เครื่อง หน้าตาเมนูการใช้งานสะดวกไม่ยุ่งยาก แต่ว่าการกดนะครับ feeling ปุ่มอาจจะแข็งสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับมาให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก สอง ช่องก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ และอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง Display Port นะครับ ก็มาเจาะดูสเปคกันบ้างนะครับ อย่างที่เราบอกว่าตัวนี้เป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ratio ของเขาก็จะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ ค่าความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค พาแนลตัวนี้สีเที่ยงตรงแน่นอน เพราะว่าเป็นพาแนล ไอ พี เอส อัตรา refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับมาตรฐานค่าสีที่ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ดี ซี ไอ พี ที ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะงั้นภาพและสีสันสวยงามแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานกราฟิกไปใช้งานตัดต่อถือว่าตัวนี้สามารถใช้เช็คสีได้เลยครับ ส่วน Response Time ของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้า millisec นะครับ ซึ่งจากที่เราลองวัดค่าสีผ่านตัว Calibrate เนี่ยก็จะได้ค่าสี sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี ทรี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอ็น ที เอส ซี อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงตามที่เคลมในสเปคเลยทีเดียวครับ ซึ่งประสบการณ์ใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังจากคนที่ใช้จริงๆเลยครับ
จากที่ได้ลองใช้งานจริงนะครับก็ค่อนข้างประทับใจเลยในเรื่องของการแสดงผลความละเอียด แต่ในเรื่องของสีเองครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้แม่นยำมากขนาดที่จะเอาไป grading หนักๆได้ขนาดนั้นครับยังจำเป็นจะต้องมีการ calibrate อยู่เล็กน้อยโดยถ้าเกิดเอามาเทียบกับจอ Mac แล้วนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของสีแล้วก็ contrast ครับจะมีความแตกต่างอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นครับถ้าเกิดเอามาทำงานทั่วไปหรือว่าตัดต่อดูคอนเทนต์ครับอันนี้ทำได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ก็จะมีอยู่เรื่องนึงครับที่อยากจะแนะนำคือถ้าเกิดเชื่อมต่อผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยแล้วสายอาจจะไม่ได้มีคุณภาพมากพอ การแสดงผลครับก็จะได้แค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เชื่อมต่อผ่าน DisplayPort ได้เนี่ยจะดีกว่ามากครับโดยรวมถือว่าคุ้มค่าชอบครับ
ก็สรุปเลยครับสำหรับจอ iPASON ตัวนี้ก็เป็นขนาดยอดฮิตยอดนิยม แล้วก็เหมาะสำหรับการเอามาใช้ทำงานทำนู่นทำนี่ได้แทบทุกอย่างครับ ยิ่งได้ความละเอียดระดับ โฟร์ เค ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องแลกมากับวัสดุและการดีไซน์ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นสเปคหลักๆ เน้นการใช้งานหลักๆเลยครับ โดยราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสเปคมากๆครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจอ iPASON นะครับ จะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเลื่อนลงไปที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ